คนที่พี่จะแนะนำให้แกเขาเนี่ยเขาดีมากเลยนะยังไงอ่ะแกก็ต้องคว้าเขาไว้ได้เข้าใจไหม
เมย์ เอ้ยเมย์ เราไม่เลิกกันได้ไหม
ไอ้ยานี่แฟนเก่าแกมาได้ไงเนี่ยฮะไปรีบไปเร็ว
เมย์
นี่เมย์คนที่เขาจะมาดูตัวแกวันเนี้ยเขายอมให้ค่าสินสอดตั้งแสนแปดเลยนะเว้ยตอนนี้แกน้ำหนักเจ็ดสิบใช่ป่ะ ถ้าคิดเป็นกิโลเนี่ยก็ตกกิโลละ สองพันเลยนะเว้ย เฮ้ยพี่ว่ารีบสั่งกับข้าวดีกว่า สั่งแพงๆเลยนะเว้ยเพราะยังไงอ่ะเขาก็ต้องเป็นคนจ่ายอยู่แล้ว จัดไปน้อง
อืมงั้นเอาหูฉลามคนละหม้อเป็ดปักกิ่งหนึ่งตัวแล้วก็หมูหันหนึ่งตัว อ๋อแล้วก็เป่าฮื้อน้ำแดงอีกหนึ่งหมูสะเต๊ะสเต็กหมูอีกโอเคไหมพี่ป๊อป
จัดไปน้องรักต้องแบบนี้แหละ
ขอโทษที่มาสายนะครับพอดีติดธุระนิดหน่อยครับ
นี่หล่อจังเลยอ่ะพี่ป๊อป
เออ ยังไงก็ขอฝากน้องสาวผมด้วยนะครับพอดีว่าน้องผมเนี่ยมันยังไม่เคยมีแฟนเลยอะครับนี่พอผมบอกว่าจะแนะนำแฟนให้รู้จักเนี่ยก็เขินใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะยังไม่เคยมีแฟนเลยอ่ะ
เมย์เราสองคนไม่เลิกกันได้เปล่า
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไรเลยครับผมเข้าใจถึงแม้ว่าจะเคยผ่านการมีแฟนมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่ว่าเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยก็พอแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะคะ หมูสะเต๊ะแล้วก็สเต็กหมู ส่วนอาหารที่เหลือเดี๋ยวตามมาทีหลังนะคะ
โหยทำไมสั่งกันแค่นี้ล่ะครับดูจากการสั่งอาหารก็รู้แล้วล่ะครับว่าคุณเมย์เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีไม่ฟุ่มเฟือยเลยครับ
แน่นอนสิครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยน้องสาวผมเป็นถึงดาวคณะเลยนะครับ
ก็แหงอยู่แล้วสิเพราะทางคณะเนี่ยมีผู้หญิงคนเดียว
อ๋อคุณโจ๊กฟังผมก่อนดีกว่านะครับ น้องสาวผมเนี่ยสวยมากเลยนะครับนี่ถ้าให้คนที่ชอบน้องสาวผมมาต่อแถวเนี่ยยาวไปถึงอิตาลีเลยนะครับ
จริงครับ แต่ผมว่าไม่น่าใช่คนที่ชอบเขาครับน่าจะเป็นเจ้าหนี้มากกว่าครับเพราะเวลาเธอไปกินข้าวที่ไหนเนี่ยเธอไม่ชอบจ่ายตังค์ครับ ทิ้งตลอดเลยครับ
นี่ คุณเป็นคนแบบนี้เหรอ
เปล่านะคะคุณโจ๊กเออ นี่เบนพูดอย่างนี้ทำไมวะ
โอ้โห คุณโจ๊ก คุณโจ๊กครับเดี๋ยวก่อนสิครับ
พวกคุณไม่ต้องมาส่งผมหรอกครับรถของผมเนี่ยจอดอยู่แค่ตรงนี้เอง
โอ้พี่ป๊อปรถหรูมากเลยอ่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ก็เออดินี่ถ้าแกได้แต่งงานกับเขานะรถคันนี้ก็จะเป็นของแกครึ่งนึงพี่ว่าไอ้ที่เรียกไปแสนแปดเนี่ยมันน้อยไหมวะรู้เงี้ยเรียกสักห้าแสนก็ยังดี
จะบ้าเหรอ อย่างน้องสาวคุณเนี่ยนะสินสอดห้าแสนผมอยากจะรู้ไอ้โง่ที่ไหนมันจะมาเอา
ผมเอาครับ ไหน ผมยอมจ่ายให้คุณห้าแสนเพื่อแลกกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณจนคุณมีอายุครบหนึ่งร้อยปีและกว่าคุณจะมีอายุครบหนึ่งร้อยปีคุณยังมีเวลาเหลืออีกเจ็ดสิบห้าปีปีหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทหารกับสามร้อยหกสิบห้าวันก็จะเท่ากับวันละสิบแปดบาทพอดี ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดสามสิบหกบาทงั้นผมขอใช้ชีวิตอยู่กับคุณสองวันก่อนแล้วกัน เออผมลืมพกเงินมาด้วยพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ได้ไหม
ชิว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 